ปลดล็อกกาลเวลาย้อนอดีต คืออะไรอะ ลองกดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย
เบื่อจัง ย้อนอดีตอะไรอะ ลองกดดูก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวชมพู่นี่ เรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แล้วทำไมชุดเราถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไม่ต้องงง
อ้าว ท่านพี่เองหรือ ข้านึกว่าผู้ใด แล้วเหตุอันใด พวกเราจึงมาอยู่ณที่แห่งนี้ได้เล่า
นั่นน่ะดิ
เพราะพวกเราเป็นลูกค้าวิริยะประกันภัย Viriyah Privilege เลยมอบสิทธิพิเศษ รับฟรีบัตรเข้าชมเมืองโบราณ
โอ้
ยังยังไม่หมดสำหรับผู้ติดตามรับส่วนลดบัตรเข้าชมเมืองโบราณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีเลย ครบแก๊งแล้ว
ไปกันเถอะเสด็จพี่
มาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งอดีตณเมืองโบราณ สถานที่ที่กาลเวลาหยุดนิ่ง และเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ที่นี่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของสยามประเทศ สัมผัสความงดงามของสถาปัตยกรรมไทย อันวิจิตรตระการตาที่จำลองมาจากสถานที่จริงทั่วทุกภูมิภาค
ร้อนจัง
ไม่ต้องห่วงขอรับ ผมมีพัดเย็นๆมาคอยดูแลให้ขอรับ เพียงแค่เช็คอิน Facebook หรือ Instagram พร้อมแชร์ความประทับใจที่มีต่อเมืองโบราณ รับฟรีพัดสปริงสุดคูล
ลงทะเบียนบน LINE Official วิริยะประกันภัยวันนี้ เราไปลุยกับสิทธิพิเศษดีๆ จาก Viriyah Privilege อีกเพียบ
ฟินกับความสวยงามที่เมืองโบราณกันแล้ว มาฟินกับเกมตอบคำถามสนุกๆกันต่อ ลองซูมดูสถานที่ในภาพมีชื่อว่าอะไร A ศาลาพระอรหันต์ B พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท ผู้ที่ตอบถูกและทำตามกติกาครบถ้วน สิบ ท่านแรก รับเลยกางเกงน้องนะโม มาสคอตประจำเมืองโบราณ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สิบ รางวัล ถ้าพร้อมแล้วสแกนเพื่อร่วมสนุกกันได้เลย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ลูกค้าวิริยะประกันภัยสามารถรับสิทธิพิเศษ Viriyah Privilege โดยมีรายละเอียดขั้นตอนการรับสิทธิพิเศษดังนี้ เพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ Official วิริยะประกันภัย หรือสแกนที่นี่ เลือกเมนูลงทะเบียน และกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นเลือกเมนูสิทธิพิเศษ คลิกบนแบนเนอร์สิทธิพิเศษที่ปรากฏบนแชทข้อความ เลือกรับสิทธิพิเศษที่ต้องการ กดเลือกสิทธิพิเศษที่ต้องการ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขสิทธิพิเศษ กดรับสิทธิ์ รหัสรับสิทธิ์จะปรากฏบนหน้าจอ สามารถแสดงรหัสเพื่อใช้สิทธิ์ได้เลย สิทธิพิเศษมากมายรอคุณอยู่ สแกน คิว อาร์ Code แล้วรับสิทธิพิเศษที่คุ้มค่า รีบมาใช้สิทธิ์กันนะครับ